สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาขึ้นหัวข้อการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ การเคลื่อนที่แนวดิ่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แนวดิ่งก็ อันนี้เป็นพื้นโลกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพื้นดินนะใช่ไหมครับเนี่ย ก็เสมือนแบบว่าเราโยนวัตถุขึ้นแนวดิ่งเนี่ยแนวดิ่งก็คือดิ่งพสุธาใช่ปะ โยนขึ้นพอขึ้นเสร็จปั๊บก็จะอะไรครับ ก็จะตกลงมานะครับ ความจริงคือมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าคุณครูจะขอวาดให้แบบให้มันเห็นถึงความแตกต่างนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับ การเคลื่อนที่แนวดิ่งเนี่ย มันจะมีค่าค่าหนึ่งนะครับ ก็คือ ขอพูดเรื่องนี้ก่อนก็คือโลกของเรานะครับ โลกของเราเนี่ยจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ช่างเนี่ยก็จะตกลงมาสู่พื้นดินนะครับ และโลกของเราเนี่ยก็จะมีค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกนะครับ ค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะแทนด้วยค่า g นะครับ ค่า g คืออะไรบอกแล้วนะ ตัวนี้เขียนนะครับ ความเร่งโน้มถ่วงของโลกนะครับ มีค่าประมาณ 9.8 นะครับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หรือว่ามีค่า 10 นะครับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในกรณีที่แบบ อยากให้คำนวณง่ายๆอ่ะนะ สังเกตนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับ จะต้องตกลงมาสู่พื้นดิน เป็นไปตามแรงดึงดูดของโลก เพราะฉะนั้นค่า g จะมีทิศชี้ลงเสมอครับ ชี้ลงเสมอ เท่านั้นครับ ชี้ลงเสมอเท่านั้นนะครับ โอเค ถ้าวังนะถ้าก็ถามที่จุดสูงสุดความเร่งเป็นยังไง จุดนี้เป็นยังไงเราก็เราต้องตอบว่ามีทิศชี้ลงเสมอนะครับ เพราะว่าเป็นไปตามธรรมชาติก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องตกลงมาสู่พื้นดินนะครับโอเค โอ้ยเปิดก่อน โอเคครับ มาดู คำอธิบายต่อไปนะครับ สมมุติว่าคุณครูเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นพื้นดินใช่ไหมครับ คุณครูเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ โยนวัตถุขึ้นบนฟ้า ใช่ไหมครับ1 2 3ปึ๊ดความจริงคือมันเป็นเส้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวครูวาดให้เห็นถึงความแตกต่าง ปึ๊ด อย่างนี้นะครับ ด้วยความเร็ว30 เมตรต่อวินาทีครับ ความเร็ว 30 เมตรต่อวินาทีนะครับ ค่า g เป็นยังไงเอ่ย ค่า g มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ มีทิศชี้อะไรครับ มีทิศชี้ลงนะครับ เราโยนขึ้นเว้ย เนี่ยสังเกตนะครับว่ามันสู้กันเนี่ยเห็นไหมครับ มันสู้กัน สู้กันนะครับ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ เมื่อผ่านไป1วินะครับ ผ่านไป1วินะครับ 30 กับ 10 ก็จะสู้กัน อันนี้มีทิศชี้ลงนะครับ จาก1เมื่อผ่านไป1วิ30 จะเหลือ 20 ครับ ถ้าเหลือ 20 หมายความว่าความเร็วยังคงมีอยู่ใช่ไหมครับ มันยังมีความเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมันจะสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับ ผ่านไปอีก1วิครับ จาก 20 กลายเป็น 10 ครับ 10 เป็นยังไงเอ่ย 10 หมดความเร็วยังไม่หมดนะครับ ยังขึ้นไปได้อีก 1 วิครับ จาก 10 ก็จะกลายเป็น 0 ครับ ตรงนี้ให้ระวังนะครับ ให้ระวังที่จุดสูงสุดนะครับ ที่จุดสูงสุดนะครับ ความเร็วนะครับ เป็น0นะครับ เป็น0แสดงว่ามีความเร็วไหมไม่มีแล้วครับ หมดแล้วครับอย่างเงี้ย แต่ให้ระวังนะ ที่จุดสูงสุดความเร่งเป็นยังไงครับ ความเร่งมีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับ ก็คือ10นะครับ มีทิศชี้ลงเสมอเนี่ยให้ระวังนะครับ โจทย์ชอบหลอกความเร็วกับความเร่ง เราต้องแยกกันให้ออกนะ โอเคครับ เมื่อหมดความเร็วเสร็จปั๊บใช่ปะจุดสูงสุดใช่ปะมันหมดแล้วครับนักเรียน เมื่อหมดปั๊บ มันก็จะกลายเป็นไปตามธรรมชาติก็คือตกลงมาใช่ไหมครับ อีก1วิครับ อีก1วินะครับ จาก0ก็จะกลายเป็น10ครับ เห็นไหม0นี่ยังลอยอยู่ยังลอยอยู่นะครับ มาอีกครับ อีก1วิครับ จาก10ก็จะกลายเป็น20ครับ อีก1วิครับ จาก20กลายเป็น30ครับ เราจะสังเกตว่าขาขึ้นเนี่ยในช่วงขาขึ้นเนี่ย ขาขึ้นความเร็วเป็นยังไงครับ ลดลงสม่ำเสมอครับ ขาขึ้นนะ ต้องฟังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจดอย่างเดียว ขาลงเป็นยังไงครับ ขาลงก็คืออะไรครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอครับ เอาเขียนด้วยอ่ะขาลงนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอครับ เอาต่อนะครับคุณครูถามหน่อย โยนวัตถุด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาทีนะครับ ผ่านไปกี่วินาทีนะครับ วัตถุถึงจุดสูงสุด เฮ้ยกี่วิ นี่ไงจุดสูงสุดอยู่นี่นะครับ 1 2 3 แสดงว่า 3 วินาทีครับ ถึงจุดสูงสุดที่สูงสุดนะครับ ก็คือ time สูงสุดนั่นเองนะครับ ก็คือ 3 วินะครับ3 second ถ้าคุณครูถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป4วินาทีวัตถุมีความเร็วเท่าใด แล้วก็นับสิครับ1 2 3 4ผ่านไป4วิครับวัตถุมีความเร็วเท่าไหร่ครับ10อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะตอบได้หมดเลยนะครับ เนาะนี่อันนี้เป็นความเข้าใจนะครับความเข้าใจ สำหรับครูก็มองว่าง่ายแต่ไม่รู้ว่านักเรียนจะเข้าใจหรือเปล่า แต่คิดว่าเรียนมาแล้วน่าจะเข้าใจนะครับมาดู ความสูงบ้างนะครับ วัตถุเนี่ยขึ้นไปสูงสุดกี่เมตรครับ เนี่ยลอยขึ้นไปสูงสุดกี่เมตร มันมีสูตรลัดนะครับ2วิธี เอาวิธีแรกก่อนเราก็ย่อรูปนี้ลงมานะครับปึ๊บ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ30ใช่ไหมครับ มีแบ่งเป็น3ช่วงใช่ไหมครับ30นี้เป็น20ใช่ไหมครับอันนี้10อันนี้กลายเป็น0ใช่ไหมครับนี่ก็เป็น10 20 30นะครับ ในกรณีที่จดลงตัวนักเรียนในกรณีที่จดลงตัวนะครับ กรณีที่จดลงตัวเป๊ะๆเป็นจำนวนเต็ม10เนี่ยเราสามารถทำได้นะครับโอเคไปเลยครับก็เป็น5 15 25ถ้ามี4ช่องก็เป็น35 4 45 55 65 75ไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกกันครับได้เท่าไหร่เอ่ย45เมตรครับ ถ้าเราคำนวณล่ะคำนวณนะครับก็ง่ายๆจาก s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลัง2ครับอันนี้คือสูตรหาความสูงนะว่าวัตถุลอยขึ้นไปสูงเท่าใดนะครับเราก็ดูความสูงเนี่ยแสดงว่าเราต้องใช้เท่าไหร่เอ่ย เนี่ยความสูงมันใช้ความสูงก็1 2 3แสดงว่า t มีค่าเท่ากับ3นะครับวงเล็บก่อนนะ t เท่ากับ3นะครับS เท่ากับ u ความเร็วต้นก็คือเท่าไหร่ครับ30ใช่ไหมครับ t ก็คือ3ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยบวกเศษ1ส่วน2ค่า g เนี่ยสังเกตนะครับเราโยนสวนทางกับมัน เราโยนสวนทางกับฝืนธรรมชาติน่ะค่า g จะติดลบนะครับก็กลายเป็นลบ10นะครับ คูณกับ t กำลังสองก็คือ3ยกกำลังสองนะครับ กลายเป็น90ลบ เนี่ย1ส่วน2คูณกับลบ10ก็คือลบ5นะครับ จากกำลังสองก็คือ9นะครับ กลายเป็น90ลบ45ได้45เมตรครับ อะไรอย่างนี้นะครับ อะไรอย่างนี้ง่ายๆมันง่ายมาก แต่ถ้าเราดูตรงนี้นะครับเนี่ย จะตอบได้หมดเลยนะครับถ้าคุณครูถามว่า เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาทีนะครับ วัตถุสูงจากพื้นเท่าใดนะครับ แล้วก็นับดูนะครับ เริ่มปุ๊บ 1 2 3 4 อยู่ตรงนี้ครับ 4 วินาทีอยู่ตรงนี้นะครับ สูงก็คือสูงเท่านี้สูงเท่าใดก็เป็น 15บวก25ก็กลายเป็น 40 เมตรอะไรอย่างเนี้ย อันนี้เป็นการเรียนรู้จากความเข้าใจนะครับ เราจะใช้สูตรคำนวณก็ได้ หรือว่าจะใช้ความเข้าใจก็ได้นะครับ อะไรอย่างนี้ มีโจทย์ให้นักเรียนลองทำเยอะมาก เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูสัก 2 ข้อนะครับ ยังไงก็โปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย